สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตกหูทุกคนเดอ้อเมื่อนี้มาพบกับเมนูอาหารแลกอีกแล้วเดอ้อพี่น้องขอบัวเส้นเหลพามาเห็ดลาบปลาตองเดอ้อพี่น้องเด้ออันนี้ปลาตองเนาะหัวมันตัวที่ห้าสิตมุมตัวน,นี้แมนซีนของมันที่ว่าเ้าผักแล้วเรียบร้อยปลาตองนี่กระสือตอตลาดนั่นแหละมาเบิ่งขั้นตอนการเห็ดแบบง่ายๆเลยพี่น้อง แบบรัดขันรัดตอ้อนดูเนาะอะเอะอบางคนอาจจะว่าโอ้ยหลับป้าท่านเป็นสิเห็ดให้เบ่งแบบง่ายๆเลยเด้อเนี่อันนี้ป้าแมนข้าใดมาแล้วเข้าก็ตตองมาล่างทํำความสะอาดโซเกตแล้วก็มาผักใหไขมันมุนแบบนี้เลยเนาะดีๆหัวของมันส่วนหัวของมันตัวนี้ป้าตอมมีลักษณะนนี่หลังจากนั้นแล้วสิ่งที่เข้าต้องเฮ็ด แล้วก็ขาดบบไดมันแม่นยังเนาะมาเบิ้งนํากันเด้อนี้น้ำห้อนต้มโพดแล้วแล้วก็เอาปลาแดกใส่แต่ฮาจะมาสักมันนี่เนาะเพื่อหายนเย็นถามว่าเป็นยังบอาน้ำเย็นนี่มันเป็นสูตรมะพี่น้องก็ต้องเอานา้ำต้มนแหละเนาะพ่าจะใส่น้ำเย็นก็บ่เป็นอีได น้ำต้องอยู่ในอุณหภูมิบ่บฮ้อนและกับ,บ่บเย็นจุดเกินไปเอาประเด็กใส่ในนี้นเ,นเลยเดี๋ยวเขาจังต้องอีกเครื่งนึงเวลาเขาต่ำหลาบปลาเฮาก็ต้องลงใส่เอาก่ว่ใหญมันมีแกบเด้ผส,ส่วนผสนมแบบเร่งด่วนอานิก็แมนมักเพชรป่นเนาะเฮ็ดให้มันเหลวง่ายๆเลย ล้กก็สีมีพวกแป้งนัวแล้กกาเกลืออาจจะบอส่ก็ได้เนาะตัวนี้เป็นแถาขัวอันนี้คกตำ้ฮะเนาะเอาก็เกี๊ยไว้เรียบร้อยเลยผานขาลงใส่เลยก่อนอื่นห้าสิตำ้มขาเนี่ยเลี้ยวซะก่อนจะใส่ปลาใส่มักเพล็ดแล้วนี่กับเขาเหนียวกำลังซิกเดี๋ยวนี้เนาะพักกับพักแกมไม่พักยังแหนมเบิง่งอันนี้เป็นพักซี่ได้พี่น้องพักกาดคิ้วพักกาดขึ้นเนาะ ตัวน,นี้แมนพักกระเดาหมากแตงมาเบิงพักที่ต้องหลวกกินกับกับมีพักบ่งพักขมพักบ้งเน่น้อยหนึ่งพี่้องแล้วก็บพักขาเก็บใหม่ๆเลยได้นี่ไปเลยไปตาเลยเนาะวันนี้เนาะ โอ้ยสียุ่ง่ายนะจักน้อยด้วยพี่น้องเอ้ยโ่มีค้าตังกล่องค้าตังกล่องเอาออกหน้าเนาะโอ้ย,อย,ยง,ยงุ่ง่ากดีแต่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแตก จนมันแดกแบบนี้เลยเอาปลาลงมโดยดุบดยแหลกต่ำเลยเนาะ ปนที่ง,ง่ายๆพี่น้องเลยเดียกกินไว้อีกห้อบริเวเบื้งขั้นต้นกั้นผอกันผักเนาะอย่ามันติดเดึงยติดแดงยยงยากค้าตังกล่องลืมมามาอบอกมื่อหน้าอย่างนะ ขู่อาบันลูกับกนมิดใหญ่ดิเอพผมเปเนีัย เขาอาภัยในพ่วงก,กล่องสั่นไปพี่น้องเพือนจำไปก่อนเนอะประธานในหอดขั้นตอนของการเติมนม้ำจะหน่อย กินกบกเส้าสิเวียนมาอื่นเนาะอ้าวเิมน้ำแล้วปะเนี่ หอมลงไปเรียบร้อยแล,ล้วน่ะแบะต่อคนหลัตั้มแบบตั้มแบบตั้มแบบข้นๆนะเนี่ยน้องพี่น้องดาบปลาตองสุดหน่อยเนยนะอย่าเออ อันนี้นอกจาตาของหลาปลาที่มันเป็นดิบนะครสีขัวได้เนี่ยใส่หมอ้อเลยสีขัวเนาะอ่ะเบิงเ่งใกล้ๆหลาปลาตองเนั่นี่พี่น้องเด้อสำเร็จแล้วเด้อมื่อนี่เนาะกินหลาปลาตองพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อขอบคุณแนลพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ